กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขที่ออกคือ เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า เจ็ด สามตัวบนออก สี่ เก้า เจ็ด สองตัวบนคือ เก้า เจ็ด ส่วนเลขล่างสองตัวออก เก้า สี่ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเลขหกตัว สองตัวล่างก็จะเป็น เก้า สี่ นะคะ ปรากฏว่าในส่วนของสองตัวล่าง ทั้งกลุ่มเลขสี่ตัวและกลุ่มเลขหกตัวออกตัวเดิมค่ะ คือ เก้า สี่ งวดที่แล้วแอดให้เด่นสองและรองเจ็ดนะคะ สำหรับเลขเด่นงวดที่แล้ว หลุดนะคะ ทั้งกลุ่มเลขสี่ตัวแล้วก็กลุ่มเลขหกตัว แต่ในส่วนของเลขรองเจ็ดอันนี้เข้าสองตัวบน เก้า เจ็ด นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่ง แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับเลขรองที่แอดให้ไปเมื่องวดที่แล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะและกลุ่มเลขสามตัวกันบ้างนะคะ ปรากฏว่างวดที่แล้วหลุดนะคะ เอฟ ซี ไม่เข้าเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เอฟ ซี หวยลาวมีให้เราลุ้นทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ และสำหรับตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ และเป็นความเชื่อโดยส่วนตัวของตัวแอดเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องให้แอดด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากดูคลิปและอย่าข้ามโฆษณาให้แอดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และมีประโยชน์มาให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่ค่ะ สำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นวันนี้ เด่น เก้า รอง สี่ ตัวเจาะ สาม เก้า สี่ สอง สี่ หก เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด แปด หก เก้า สี่ เก้า หก และ เก้า แปด ชุดสามตัว เก้า สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า เก้า แปด และ เจ็ด สาม เก้า เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ